สำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์พฤษามหามงคล 10 ชนิด ที่สำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 เชียงใหม่ นายวีรพันธ์ ดีอ่อน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และพระกิตติวิมล รักษาการเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวง เจ้าคณะอำเภอเมืองและหางดง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์พฤษามหามงคล 10 ชนิด เพื่อใช้เป็นของขวัญ และสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ผู้รับ และส่งมอบความสุขในวันขึ้นปีใหม่ จากกรมป่าไม้ให้แก่ประชาชน ได้นำไปปลูกตามสถานที่ต่างๆ วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน